ถีบออกแล้วก็พัง
ชาวบ้านในตำบลนาโก อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์พาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.สำรวจบ้านพักของญาติที่ป่วยด้วยโรคจิตเวช
นี่ละ
มีอาการหลอนทำลายข้าวของ เธอพบว่าสาเหตุสำคัญของโรคนี้ คือผู้ป่วยมีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
หมู่โพกมา แม่นจ้ะ
แม้จะเข้ารับการบำบัดหลายครั้ง
จ้ะนี่ก็เป็น
แต่ก็กลับมาเสพใหม่
ที่ ของเพื่อน
ใช้สารเสพติดหลายชนิด
เพื่อนมานอนด้วย
และดื่มเหล้าด้วย ทำให้มีอาการคลุ้มคลั่ง และพยายามทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้าน
พอเขาเสพเข้าเยอะๆเสพเข้าเยอะๆเขาก็อากาศเขาไออาการเขาก็หลอน แล้วเขาก็ทำร้าย ทุบบ้าน ทุบ กระจกแตกค่ะกระจกแตกแล้วก็ร้องโวยวายโวกเวก พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
เป็นนั่นเลยเนาะมาถามข่าว เป็นนั่นเลยอันไทยเฮาเฮานี่
โอ้ยไอ้เฮากะอาละวาดนั่นแหล้วเนาะ
อืมอืม
ก็เคยเสลอ
อืม
กะย่าน
จ้า
อืม
ก็เลยได้เอสโอเอสเพลอไว้
ก็เลยเอ็ดโหป้องกันผู้เจ้า
ปัญหาผู้ป่วยจิตเวชที่รุนแรงเกินกว่าที่ครอบครัวจะแก้ไขกันตามลำพัง ทำให้วิญญาพุ่มกาหลง ประธานอสมตำบลนาโก ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายดูแลผู้ป่วยจิตเวชในชุมชน หรือเครือข่ายเอื้อบุญนาโก จะคอยลงพื้นที่ติดตามปัญหา สอบถามทั้งครอบครัวและเพื่อนบ้าน เพื่อช่วยกันรับมือปัญหาผู้ป่วยจิตเวช หลายครอบครัวต้องสร้างรั้วบ้านให้มิดชิด และติดตู้แดงเพื่อให้ตำรวจสายตรวจมาลาดตระเวนดูแลป้องกันเหตุ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์
ขณะที่ทีมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินารายณ์จะคอยเป็นพี่เลี้ยง เพราะปัญหานี้มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
รายเก่าเนี่ย หายจากอาการทางจิตสงบ อยู่ได้แต่ก็ไปใช้ยาเพิ่มเพราะว่าใช้แล้วถ้าได้รับยาจากโรงพยาบาลไปค่ะคนไข้จะง่วง ก็จะรู้สึกไม่สุขสบาย งั้นเอายาบ้ามาแก้ดีกว่า แล้วในอีกกลุ่มใหม่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ว่า เด็กกลุ่มใหม่ๆที่เป็นผู้เสพหน้าใหม่อะค่ะ เขาก็จะอยู่ในสภาวะ พื้นฐานครอบครัวที่ไม่ได้ต่างกัน ปรากฏว่าเขาก็จะเรียนไม่ได้ เพราะเขาไปอยู่ในสังคมที่แบบเขามีภาวะเครียดในครอบครัวเนาะพอไปถึงโรงเรียนก็เรียนไม่ได้ เหม่อ อ่านหนังสือไม่ออกสุดท้ายก็จบป หก หรือไม่ก็มัธยมศึกษาตอนต้น ไม่มีงานทำก็อยู่กับเพื่อนก็ไปเสพยา ก็เป็นนักเสพหน้าใหม่ก็วนกันไปอะค่ะบางทีนะตอนนี้จากที่เรารักษาหนึ่งครอบครัวหนึ่งคนก็กลายเป็นหนึ่งครอบครัวขั้นต่ำสองคนคือผู้ป่วยใช้ยาเสพติดและอีกหนึ่งคนที่เพิ่มเข้ามาคือผู้ป่วยที่มีปัญหาสุขภาพจิตจากการที่ต้องอยู่กับ คน ผู้ป่วยจิตเวช
เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วที่ทีมสหวิชาชีพโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุชินารายณ์หรือทีมไม้เลื้อย พยายามแก้ปัญหาผู้ป่วยจิตเวชขาดยาอาการกำเริบ มีระบบส่งยาถึงบ้าน ติดตามอาการสม่ำเสมอ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนปัญหาจะคลี่คลาย แต่ปัจจุบันการเข้าถึงยาเสพติดที่มากขึ้นกำลังกลายเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยจิตเวชเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน
แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่กลับว่ามันแย่ลงไปไม่ก็คือ จิตเวชเข้าถึงยาเสพติดมาก เข้าถึงง่ายมาก แล้วก็ทำให้อาการของเขารวมไปถึงจำนวนจิตเวชมันมากขึ้นแต่ว่าจำนวนเจ้าหน้าที่แล้วก็คนทำงานเนี่ยมันมันเท่าเดิมนะคะทำให้ปริมาณงานมันมากขึ้นความยากก็คือตรงนี้ค่ะคนไข้มากแต่ว่าเจ้าหน้าที่มันน้อย
อำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์มีผู้ป่วยจิตเวชที่ต้องรับการรักษาต่อเนื่องกว่า สี่ร้อย คน โดยในพื้นที่ตำบลนาโกมีผู้ป่วยจิตเวช ยี่สิบหก คน การดูแลจะใช้ระบบเครือข่ายที่ทำงานร่วมกัน ทั้งอสม ฝ่ายปกครอง ตำรวจ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล เป็นชุมชนต้นแบบที่สามารถแก้ปัญหาและป้องกันเหตุรุนแรงได้แต่พวกเขาก็บอกว่ายังต้องทำงานเข้มข้นต่อเนื่อง เพราะตราบใดที่ยังมีปัญหายาเสพติด ปัญหาผู้ป่วยจิตเวชก็ยังไม่หมดไปจากชุมชนอย่างแน่นอน ไพฑูรย์ ธุรพันธ์ ThaiPBS รายงาน